สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่งเน่ยยี่สองค่ะ หรือว่าวัดวังกรกมลาวาส แล้วเวลานี้เป็นเวลาเก้าโมงวันเสาร์ตอนเช้า วัดเนี่ยเปิดเก้าโมงนะตาม จี พี เอส ซึ่งตอนแรกอะคาดหวังว่ามาเก้าโมงอะแล้วแบบเฮ้ยไม่มีคนแน่นอนเว้ย เพราะว่า มันเปิดเก้าโมงเข้าใจปะแต่คือพอมาปุ๊บคนอย่างเยอะเลยจ้ะ
ใหม่นะครับ อันดับแรกคือโทรศัพท์
คนเยอะมากจ้ะ
คือสำคัญ
ยังไม่มากแต่ก็ถือว่าแบบ เกินคาดพูดเลย
กฎระเบียบของกรมควบคุมโรคติดต่อนะครับ เอาโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาครับอ่ะเสร็จแล้วมาครับ อ่าดีดียก ท่านต้องเอาโทรศัพท์ของท่านมาลงทะเบียน ผ่านโปรแกรม โหลดแอปหมอชนะก่อนนะครับ
ถ้าเกิดไม่อยากเสียเวลาในการเข้านะคะ ก็โหลดแอปหมอชนะเอาไว้นะคะ เขาก็จะเช็คอินแล้วก็ให้เข้าได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่ใส่กระโปรงสั้นหรือว่าใส่กางเกงขาสั้นมา เขาก็มีผ้าถุงให้นุ่งด้วยนะ แล้วก็มีรองมีถุงเอาไว้ให้ใส่รองเท้าด้วย
ขั้นตอนการไหว้ฝากดวง เข้าสู่พิธี หนึ่ง เขียน
สำหรับคนที่เกิดปีชงนะคะ สามารถมาแก้ดวงชงที่ เล่งเน่ยยี่หนึ่งหรือว่าเล่งเน่ยยี่สองได้เลย สำหรับปีนี้ปีที่ชง เดี๋ยวเราขึ้นให้แล้วกันว่าปีนี้ปีไหนชง
นำใบฝากดวง บรรจุ พร้อมจิตอธิษฐานชื่อนามสกุล พร้อมอ่านคำภาวนา เพื่อขอเทวานุภาพเทพผีแม่แชกง สาม นำใบฝากชื่อสวดเสริมสิริมงคล ใส่ในกล่องหน้าองค์เทพเจ้า เป็นอันเสร็จพิธี
เนี่ยนันนี้เอากลับบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เล่งเน่ยยี่สองนะคะ ที่เล่งเน่ยยี่สองเนี่ยก็จะมีของให้ไหว้ มี แบบไหว้ตามโชคลาภอะไรเงี้ยค่ะ เยอะกว่านะ ในความคิดของเราตอนที่เราไปเล่งเน่ยยี่หนึ่งอย่างเงี้ยก็จะมีของไหว้ชุดเดียวแก้ปีชงฝากดวงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีแบบว่าไหว้แบบว่าเสริมสิริมงคลทางหน้าที่การงานทางความรักทางสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แล้ววันเนี้ยที่มาก็เจอเหมือนน่าจะมีแบบ งานพระใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามีแบบสวดสวดกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ ขลังดีชอบนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาเที่ยวที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะ ก็สามารถมาได้เนาะตามวันและเวลาเดี๋ยวเราขึ้นให้ว่ามันเปิดวันไหนแล้วก็อะไรยังไง แต่ว่าเปิดเก้าโมงแน่ๆนะคะ แล้วก็มาได้เลยสถานที่แบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่าเวลาถ่ายรูปเงี้ยก็ขอให้แต่งกายสุภาพแล้วก็ถ่ายรูปด้วยความสุภาพนะคะ แค่นั้นเองแบบไม่ให้โพสเป็นนางแบบ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาส บ๊ายบายจ้ะ